สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ เป็นประจำทุกวันเสาร์ รายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัย สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และสำหรับวันนี้กระผมขอเสนอเรื่องการปลูกเผือกครับ ผู้ฟังครับ เผือกเป็นพืชเศรษฐกิจระดับท้องถิ่นที่สำคัญอีกพืชชนิดหนึ่งครับ คนไทยนิยมบริโภคเผือกเพราะมีกลิ่นหอมและรสชาติดีครับ เป็นพืชหัวที่เป็นพืชอาหารที่สำคัญอีกชนิดหนึ่ง หัวเผือกจะมีส่วนผสมเป็นพวกแป้งและแร่ธาตุต่างๆ ส่วนใบประกอบไปด้วยโปรตีนและแร่ธาตุครับ ซึ่งใบเผือกสามารถนำไปใช้เป็นอาหารสัตว์ได้อีกด้วยครับ และมีเผือกบางประเภทที่ใช้ใบสำหรับบริโภค ซึ่งหัวจะมีขนาดเล็กไม่เหมาะแก่การบริโภคครับ ปัจจุบันเผือกกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศครับ ผู้ฟังครับ เผือกเป็นพืชหัวที่มีต้นคล้ายกับบอนครับ มีความต้องการน้ำหรือความชื้นในการเจริญเติบโตค่อนข้างสูง เผือกจึงชอบดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ และสามารถอุ้มน้ำไว้ได้มากครับ สามารถปลูกได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยในแหล่งที่มีระบบน้ำชลประทานที่ดี จะสามารถปลูกเผือกได้ตลอดทั้งปีครับ ส่วนในแหล่งน้ำที่มีน้ำจำกัดควรปลูกเผือกในช่วงฤดูฝนเท่านั้นครับ เผือกที่ปลูกได้ทั้งที่ลุ่มและที่ดอนสภาพไร่ที่ราบสูงไหล่เขา และปลูกได้ในดินหลายชนิดครับ ยกเว้นดินลูกรังนะครับ ดินที่เหมาะสมสำหรับการปลูกเผือกมากที่สุด นั่นก็คือดินร่วนปนทราย มีอินทรีย์วัตถุที่สูง หน้าดินลึก ระบายน้ำดี โดยปกติจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ เช่นปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยหมัก จำนวนมากก่อนปลูกหว่านครับ และไถกลบก่อนปลูก 2-3 เดือน และเพิ่มปุ๋ยไนโตรเจน และโพแทสเซียม ระหว่างพืชเจริญเติบโตจะได้ผลดีครับ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินก็จะอยู่ที่ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 อุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตก็ประมาณ 21-27 องศาเซลเซียสครับ โดยทั่วไปจะปลูกเผือกในระดับความสูงที่ไม่เกิน 1,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับคุณผู้ฟัง เผือกเป็นพืชหัวที่มีลำต้นใต้ดินสะสมอาหาร เรียกว่าหัวซึ่งเกิดจากการขยายของลำต้นใต้ดินครับ พร้อมกับความยาวของลำปล้องลดลง เมื่อหัวมีขนาดใหญ่จะมีรากช่วยดึงหัวให้ลึกลงไปในดินครับ ที่ปลายรากเหล่านี้จะพองโตขึ้นเป็นหัวย่อยที่มีขนาดเล็ก หรือที่เรียกว่าลูกเผือกครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ยึดลำต้นช่วยดูดน้ำและแร่ธาตุและสามารถใช้เป็นส่วนที่ขยายพันธุ์ได้ต่อไปครับ คุณผู้ฟังครับ ใบเผือกมีรูปร่างคล้ายหูช้าง หรือคล้ายหัวใจ ขนาดใบกว้างประมาณ 25-30 เซนติเมตรครับ ยาวประมาณ 35-45 เซนติเมตร ก้านใบยาว 45-150 เซนติเมตร เผือกต้นหนึ่งจะมีก้านใบประมาณ 12-18 ก้านครับ สีของก้านใบ ลักษณะใบและขอบใบจะแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ครับ เช่น ก้านใบจะมีสีเขียวอ่อน เขียวเข้ม ม่วง หรือจุดสีม่วง ขอบใบเรียบหรือเป็นคลื่น คล้ายใบอาจแหลมหรือมน ตัวใบอาจจะหนาและเป็นมันหรือบางและด้านครับ ดอกจะมีลักษณะเป็นช่อดอก มีดอกย่อยเกาะติดตามก้านดอกเดียวกันครับ ดอกย่อยจะเริ่มบานจากดอกที่อยู่ล่างสุดขึ้นไปจนถึงปลายช่อ ไม่มีก้านดอกย่อย ดอกจะเกาะติดกับก้านดอกเดียว ซึ่งจะมีลักษณะที่ยาวและเป็นจานหุ้มช่อดอกไว้ครับ ช่อดอก มีขนาดยาวประมาณ 10-15 เซนติเมตรครับ จำนวนดอกก็ประมาณ 5-15 ช่อต่อต้นครับ ช่อดอกจะมีก้านยาว 15-30 เซนติเมตรครับ ดอกเผือกจะมีสีขาวครีม และสีอ่อนสีเหลืองอ่อน แตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ครับ บางพันธุ์จะออกดอกง่าย แต่บางพันธุ์ก็จะออกดอกยากครับ เผือกที่ปลูกในประเทศไทยส่วนใหญ่จะไม่ออกดอกครับ ผลของเผือก ที่มีขนาดเล็ก เป็นผลเล็กๆเกาะกลุ่มอยู่ในก้านดอกเดียวกัน ผลจะมีสีขาวเปลือกบาง เนื้อผลอวบน้ำ เมื่อแก่จะมีสีน้ำตาลดำ ภายในผลจะมีเมล็ดเล็กๆอยู่จำนวนมากครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับคุณผู้ฟังครับ ประเทศไทยมีเผือกมากมายหลายพันธุ์อยู่ด้วยกันครับ ทางศูนย์วิจัยพืชสวนพิจิตรได้รวบรวมพันธุ์เผือกจากแหล่งต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศประมาณ 50 พันธุ์ สามารถจำแนกพันธุ์เผือกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้ดังนี้ครับ จำแนกตามกลิ่นของหัว มี 2 ประเภทครับ นั่นก็คือเผือกหอม เผือกชนิดนี้เวลาต้มหรือประกอบอาหารจะมีกลิ่นที่หอมครับ ได้แก่เผือกหอมเชียงใหม่ พันธุ์พจ01พันธุ์พจ016พจ08และพจ019ครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือเผือกชนิดไม่หอม เผือกชนิดนี้เวลาต้มหรือประกอบอาหารจะไม่มีกลิ่นหอมครับ แต่เผือกชนิดนี้บางพันธุ์ถึงแม้จะไม่มีกลิ่นหอม แต่ก็มีข้อดีตรงที่มีลักษณะเนื้อที่เหนียวแน่น น่ารับประทานเช่นกันครับ ได้แก่เผือกพันธุ์พจ06และพจ012ครับ และการจำแนกอีกวิธีหนึ่ง นั่นก็คือจำแนกตามสีของเนื้อเผือกครับ มี2ประเภทด้วยกันครับ นั่นก็คือ เผือกเนื้อสีขาวหรือสีครีม เผือกชนิดนี้เมื่อผ่าดูเนื้อข้างในจะพบว่ามีสีขาวหรือสีขาวครีม ได้แก่เผือกพันธุ์พจ06พจ07พจ025พจ014พันธุ์สีปาวลาวีพันธุ์สีปาลาวี และพันธุ์สีรัศมีครับ ส่วนเผือกเนื้อสีขาวปนม่วง เผือกชนิดนี้เมื่อผ่าหัวดูเนื้อข้างใน จะพบว่ามีสีขาวลายม่วงปะปนอยู่ ซึ่งจะมีสีม่วงมากหรือน้อยแตกต่างกันไปตามแต่ละสายพันธุ์ครับ ได้แก่เผือกหอมเชียงใหม่ เผือกพจ016พจ08พจ05และพจ020ครับ นอกจากนี้ยังมีการจำแนกเผือกตามจำนวนหัวขนาดใหญ่ต่อต้นครับ คือเป็นหัวใหญ่1หรือมากกว่า1หัวต่อต้นครับ จำแนกตามการแตกกอ เช่น แตกกอน้อย 3-10 ต้น ปานกลางก็คือ 10-20 ต้น และแตกกอมากนั่นก็คือ 20 ต้นขึ้นไปครับ เพื่อฟังครับ เผือกเป็นพืชที่สามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธีด้วยกันนะครับ ดังนั้นการเพาะเมล็ดเป็นวิธีที่ง่าย แต่ใช้เวลานานกว่าจะย้ายปลูกลงแปลงได้ และในประเทศไทยเผือกแต่ละพันธุ์มีการออกดอกและติดเมล็ดน้อยครับ เกษตรกรจึงไม่นิยมขยายพันธุ์โดยวิธีการเพาะเมล็ดครับ ส่วนการเพาะเนื้อเยื่อเป็นวิธีการขยายพันธุ์เผือกที่ ปราศจากเชื้อที่ติดมากับต้นพันธุ์ได้เป็นปริมาณครั้งละมากๆ แต่ต้นทุนการผลิตสูงเกษตรกรยังไม่นิยมขยายพันธุ์โดยวิธีนี้ครับ ส่วนการขยายพันธุ์โดยการใช้หน่อ เป็นส่วนที่แตกออกมาเป็นต้นเผือกขนาดเล็กอยู่รอบๆต้นใหญ่ เมื่อแยกออกมาจากต้นใหญ่หรือต้นแม่แล้วสามารถนำไปลงแปลงได้โดยไม่ต้องเสียเวลาในการเพาะชำครับ การขยายพันธุ์โดยการใช้หัวพันธุ์หรือที่เกษตรกรเรียกว่าลูกซอหรือลูกเผือก จะเป็นหัวขนาดเล็กที่อยู่รอบๆหัวเผือกขนาดใหญ่ วิธีนี้เป็นวิธีที่นิยมทั่วไปทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ แต่ในการปลูกในแต่ละครั้งควรเลือกเผือกที่มีขนาดปานกลางไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป หัวพันธุ์ที่มีขนาดสม่ำเสมอจะทำให้เผือกที่ปลูกแต่ละต้นลงหัวในเวลาใกล้เคียงกัน จะได้เก็บเกี่ยวพร้อมกัน และที่สำคัญจะทำให้ไม่มีหัวขนาดเล็กและใหญ่แตกต่างกันมากครับ ผู้ฟังครับประเทศไทยสามารถปลูกเผือกได้ทั่วทุกภาคครับ และทุกฤดูกาลตลอดทั้งปี ซึ่งถ้าเป็นแหล่งที่มีน้ำชลประทานดีอยู่แล้ว เกษตรกรปลูกเผือกเมื่อไหร่ก็ได้ครับ แต่โดยทั่วไปเกษตรกรนิยมปลูกเผือกในช่วงต้นฤดูฝน ในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน และฤดูแล้งช่วงหลังจากการทำนาในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ครับ และในช่วงฤดูฝนจะปลูกมากในสภาพพื้นที่ดอน อาศัยน้ำฝน มีบางท้องที่ปลูกในสภาพพื้นที่ลุ่มหรือที่นา ฤดูแล้งปลูกหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วครับ หากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วภายในเดือนธันวาคม จะปลูกผักก่อนจะปลูกเผือก ในเขตชลประทานจะสามารถปลูกเผือกได้ตลอดทั้งปีครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ ก็ฟังครับ เผือกเป็นพืชหัวที่เก็บรักษาได้นานพอสมควรครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ควรนำเผือกไปไว้ในที่ร่มเงามีอากาศถ่ายเทได้สะดวกครับ ไม่อับลมเป็นที่ที่มีอากาศค่อนข้างเย็น เช่นใต้ร่มไม้หรือใต้ถุนบ้านเป็นต้นครับ ต่อจากนั้นก็ทำการแยกดินที่ติดกับหัวและแยกรากแขนง คัดแยกหัวแต่ละขนาด เช่น ใหญ่พิเศษ ใหญ่ กลาง และเล็ก แล้วบรรจุใส่ภาชนะที่เหมาะสม เช่น ถุงพลาสติกขนาดใหญ่ แบบเจาะรูได้ หรืออาจจะเป็นเข่ง หรือลังพลาสติก ข้อควรปฏิบัติเพื่อการเก็บเกี่ยวหัวเผือกที่ดีให้ได้นานที่สุด และไม่เน่าเสียมีดังนี้ครับ ก็คือก่อนที่เราจะขุดหัวเผือกประมาณ 15-30 วัน ไม่ควรนำน้ำเข้าแปลงหรือรดน้ำแปลงเผือก เพราะเผือกจะดูดซึมน้ำไว้มากครับ ไม่เก็บไว้ได้นาน ขุดเผือกเฉพาะเมื่อเผือกมีอายุเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ไม่ควรเก็บเกี่ยวเผือกเมื่อที่มีอายุยังน้อยเกินไป ก็จะเน่าเสียง่ายครับ ในการขุดเผือกในแต่ละครั้ง ควรขุดเผือกด้วยความระมัดระวัง อย่าให้หัวเผือกมีบาดแผล รอยช้ำ เผือกจะเน่าเสียได้ง่ายครับ เมื่อพบว่าเผือกมีบาดแผล ควรแยกไว้ต่างหากไม่ปะปนกันครับ กรณีนี้จะขนส่งเผือกไปไกลๆ หรือจะเก็บเผือกไว้ได้นานหลายเดือนไม่ควรล้างดินออกครับ ผึ่งให้แห้งสนิทอย่าให้เปียกชื้นก่อนที่จะนำเข้าไปเก็บในโรงเก็บครับ หรือเวลาขนส่งไกลๆต่อไปครับ ในการขนส่งควรมีภาชนะใส่เผือกที่เหมาะสมครับ ซึ่งในต่างประเทศเช่นประเทศญี่ปุ่น จะใส่กล่องกระดาษสามารถใส่เผือกซ้อนกันได้ โดยเผือกไม่ทับถมกันเป็นปริมาณมากๆ ในประเทศไทยส่วนใหญ่จะนำเผือกใส่ถุงพลาสติกแล้วซ้อนกันเป็นปริมาณมาก จึงมีผลหรือเป็นส่วนหนึ่งที่จะเก็บรักษาเผือกได้ไม่นาน ไม่ควรนำเผือกที่เก็บเกี่ยวได้มาสุมกองกันเป็นปริมาณมาก หรือขึ้นไปเหยียบย่ำเผือก ควรนำเผือกที่จะเก็บรักษาไว้นานๆ มาเก็บไว้เป็นชั้นๆ ห้องที่เก็บรักษาหัวเผือกนั้น จะต้องมีการระบายอากาศได้สะดวก อุณหภูมิประมาณ 10-15 องศาเซลเซียสครับ หากมีความจำเป็นต้องเก็บรักษา ควรตัดใบ หรือรากทั้งหมดออกไม่ควรล้างน้ำ การเก็บรักษาหัวเผือก โดยการจุ่มลงไปในสารป้องกันเชื้อรา แคปแทนหรือเบนเลส ความเข้มข้น 500 ส่วนในล้านส่วน แล้วเก็บรักษาไว้ในบ่อดินจะทำให้หัวเผือกเน่าเสียลดลงครับ และผล กว่าการเก็บรักษาในและจะได้ผลกว่าการเก็บรักษาในขี้เลื่อยแห้ง ขี้เลื่อยชื้น และถุงพลาสติกครับ หัวย่อยหรือลูกเผือกที่เก็บรักษาไว้ในบ่อดินใต้สภาพร่ม และป้องกันน้ำฝนได้จะเก็บรักษาได้นานถึง 6-10 เดือนครับ อายุการเก็บรักษาขึ้นอยู่กับขนาดหัวด้วยครับ นั่นก็คือเผือกที่มีขนาดหัวเล็กจะเก็บรักษาได้นานกว่าเผือกที่มีขนาดหัวที่ใหญ่ครับ นอกจากจะเก็บรักษาเผือกในรูปหัวเผือกสดแล้ว ยังสามารถเก็บรักษาเผือกในรูปของเผือกแห้ง โดยทำการปอกเปลือกแล้วผ่าเผือก ให้เป็นแผ่นบางๆ ตากเผือกให้แห้งสนิท เมื่อจะนำมาบริโภคก็สามารถนำไปนึ่งทอดหรือบดเป็นแป้งเผือกได้ครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ ก็ฟังครับ โรคของเผือกที่สำคัญนั่นก็คือโรคใบไหม้ สาเหตุเกิดจากเชื้อรา อาการที่พบคือเกิดจุดสีน้ำตาลฉ่ำน้ำ ขนาดหัวเข็มหมุด ถึงขนาดเหรียญบาท ปรากฏเห็นชัดบนผิวใบ เป็นแผลขนาดใหญ่ขึ้นเป็นวงๆครับ ต่อกันลักษณะพิเศษนั่นก็คือบริเวณขอบใบมีหยดสีเหลือง ข้น ซึ่งต่อมาจะแห้งเป็นเม็ดๆเกาะอยู่เป็นวงๆ เมื่อบีบจะแตกเป็นผงละเอียด สีสนิม ในระยะที่รุนแรงแผลจะขยายติดต่อกัน และทำให้ใบม้วนพับเข้าและเหี่ยวแห้ง หรืออาจเน่าและ ถ้าอากาศชื้นมีฝนพรำ สำหรับ อาการที่บนก้านใบจะเกิด แผลฉ่ำน้ำยาวรี มีสีน้ำตาลอ่อน แผลขยายใหญ่ขึ้นเป็นวงๆ เช่นกันครับ ต่อมาจะเน่าแห้งเป็นสีน้ำตาล มีหยดน้ำสีเหลืองข้นด้วย ทำให้ก้านต้านน้ำหนักใบไม่ได้จึงหักพับ มีผลทำให้ใบแห้ง พบมากในระยะโรคที่รุนแรง และมีลมพัดอากาศเป็นระยะที่ทำให้ผลผลิตลดลง และเชื้อนี้ก็อาจจะเข้าไปทำลายหัวเผือก โดยทำให้หัวเผือกเน่าเสียหายได้ครับ ส่วนความสัมพันธ์ของความชื้นและอุณหภูมิจะมีผลต่อการเกิดโรคเชื้อรา ทำให้มีโรคที่มีการระบาดรุนแรง หากช่วงที่ได้รับเชื้อ มีฝนตกพรำตอนใกล้รุ่ง และตอนเช้าติดต่อกัน มีฝนพรำทั้งวันและมีลมอ่อนๆ เนื่องจากสภาพดังกล่าวเหมาะสมต่อการสร้างสปอร์เชื้อรา ซึ่งเชื้อ สามารถสร้างสปอร์บนใบเผือกได้ดีหากมีความชื้นสูงและอุณหภูมิที่ต่ำครับ โรคนี้เป็นโรคที่รุนแรงที่สุดของเผือกที่พบในประเทศไทยนะครับ และในต่างประเทศโรคนี้เริ่มระบาดเมื่อมีฝนตกและอากาศชุ่มชื้น ถ้ามีฝนตกหนักและติดต่อกันในหลายๆวัน โรคจะระบาดอย่างรุนแรง ในแปลงที่เป็นรุนแรงเผือกก็จะมีใบเหลือประมาณต้นละ 3-4 ใบเท่านั้นครับ เผือกที่เป็นโรคนี้ถ้ายังไม่เริ่มลงหัว หรือลงหัวไม่โตนักก็จะเสียหายหมดครับ หัวที่จะลงไม่ขยายเพิ่ม ขนาดขึ้นในช่วงที่หมอกลงจัด เผือกจะเป็นโรคนี้ได้ง่ายเช่นกันครับ วิธีการป้องกันได้โดย หากพบว่าเผือกเริ่มเป็นโรคจุดตาเสือ ให้ตัดใบเผือกที่เป็นโรคไปเผาทำลายให้หมดครับ ไม่ควรปล่อยทิ้งหลงเหลืออยู่ในแปลง เชื้อราจะปลิวไปยังเผือกต้นอื่นๆได้ครับ ใช้พันธุ์ที่ต้านทานต่อโรคใบจุดตาเสือ ในแหล่งที่มีโรคระบาดนี้มากๆ ควรเปลี่ยนใช้พันธุ์เผือกที่ต้านทานต่อ โรคใบจุดตาเสือมาปลูกแทนครับ เช่นพันธุ์พจ06 แยกแปลงปลูกเผือกให้ห่างกัน เพื่อลดการแพร่กระจายของโรคครับ ไม่ควรเดินผ่านแถวเผือกในขณะที่แปลงเผือกชื้นแฉะ เพราะจะทำให้เพิ่มการระบาดของเชื้อได้ ใช้สารเคมีได้แก่ลิโดมิส อัตรา 2-3 กรัมต่อต้น หยอดลงในโคนต้นจะสามารถป้องกันโรคได้ประมาณ 1 เดือน หรือใช้สารคูปลาวิส 50% อัตรา 80 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นให้ทั่วทั้งต้น 5-7 วันต่อครั้งครับ และเนื่องจากเผือกมีใบลื่นมาก การฉีดสารเคมีทุกครั้งจึงควรใช้สารจับใบผสมลงไปด้วยครับ เพื่อให้สารเคมีจับใบเผือกได้นานครับ และอีกโรคหนึ่งนั่นก็คือโรคหัวเน่า โรคที่อาจเกิดได้ระหว่างการเก็บรักษาหัวเผือก หรือปล่อยทิ้งไว้ในแปลงปลูกนานเกินไป หรือมีน้ำท่วมขังแปลงปลูกเผือกในช่วงเผือกใกล้เก็บเกี่ยว ป้องกันได้โดยพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้หัวเผือกที่ใกล้ช่วงเก็บเกี่ยวได้รับน้ำหรือความชื้นมากเกินไป ถ้ามีน้ำท่วมขังควรสูบออกครับ ในระหว่างการเก็บเกี่ยวหัวเผือกในโรงเก็บน้ำควรระมัดระวังไม่ให้เผือกชื้นครับ และไม่ควรกองหัวเผือกสุมกันมากๆ ควรใช้เป็นชั้นๆ จะได้มีการระบายถ่ายเทอากาศได้สะดวกครับ ก็ฟังครับ ส่วนแมลงศัตรูพืชที่พบในเผือก นั่นก็คือหนอนกระทู้ผัก เป็นแมลงศัตรูเผือกที่ระบาดเฉพาะแหล่ง ไม่พบทั่วไป แมลงชนิดนี้มีพืชอาศัยหลายชนิดครับ เช่นบัวหลวง และพืชผักชนิดต่างๆ ลักษณะและการทำลาย เริ่มแรกผีเสื้อจะวางไข่ไปตามใบเผือก แล้วฟักตัวออกเป็นตัวหนอน อยู่ในกลุ่มกัดกินใบเผือกด้านล่าง เหลือไว้แต่ผิวใบด้านบน เมื่อผิวใบแห้งจะมองเห็นเป็นสีขาว ถ้าหนอนกระทู้ผักระบาดมากจะกินใบเผือกเสียหายทั่วทั้งแปลงได้ครับ ทำให้เผือกหัว ผลิตหัวลดน้อยลง ผลิตผลก็จะต่ำลง ส่วนเพลี้ยอ่อนเป็นแมลงศัตรูของเผือกอีกชนิดหนึ่งที่ระบาดเฉพาะแหล่ง มีขนาดเล็กตัวอ่อนจะมีสีน้ำตาล โดยเพลี้ยอ่อนจะดูดกินน้ำเลี้ยงตามใบและยอดอ่อนของเผือก ทำให้เผือกแคระแกรน ไม่ค่อยเจริญเติบโตได้ ส่วนไรแดงเป็นแมลงศัตรูขนาดเล็กที่ระบาดเฉพาะแหล่งไม่พบทั่วไปครับ ไรแดงจะมีรูปร่างคล้ายกับแมงมุม ตัวเล็กมาก ลำตัวสีแดง พบอยู่ตามใต้ใบเผือกและยอดอ่อน โดยไรแดงจะใช้ปากดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณใต้ใบเผือก ทำให้เกิดเป็นรอยจุด สีน้ำตาลหรือสีขาวทั่วไป ถ้าระบาดมากใบเผือกจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเทาครับ แล้วแห้งในที่สุด ไรแดงเผือกจะพบระบาดมากในช่วงฤดู หรือในช่วงเผือกขาดน้ำครับ ผู้ฟังครับ และเวลาสำหรับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ในวันนี้ก็ได้หมดลงแล้วครับ พบกับรายการนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับ หากผู้ฟังมีข้อเสนอแนะติชมรายการ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเขียนจดหมายมายังรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปน1077 ปตฟ.เกษตรศาสตร์ กรุงเทพ 10903 หรือโทรสอบถามได้ที่ 02 561 1474 สำหรับวันนี้รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ